ขาย
อ้าว สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับกับรายการ
ขายแพงเขาก็ไม่ซื้อ
ร้ายสาระ
ไม่มีเงินซื้อขายถูกเขาก็ว่าของเดี๋ยวว่าของไม่ดี
นะฮะวันนี้เราจะมา พาท่านผู้ชมมาเขี่ยกอง
ให้แม่งเป็นเลยฟรีๆรู้เรื่องเป็นไง
ประคองชีพ
ตีตัวละพันขายทุกวันฮะ
อันนี้คือการเขี่ยกองประคองชีพนะฮะ
เท่าไหน
โอเค
ตัว
เดี๋ยวเราเขี่ยมาแล้วก็นี่แหละที่ผลงานที่ไปเขี่ยมานะฮะอันนี้เขาเรียก
ไอ้ตัวเหี้ย
เหรียญหลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดงนะได้มาวันนี้นะฮะ ปี 2525 รุ่นพิเศษ <laughs> รุ่นพิเศษ 50 รุ่นธรรมดา 40 พิเศษ 50 วาซาน <laughs> นะฮะข้างหลังก็จะเป็น รูปฉัตรแล้วก็เป็นยันณพรชัยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อยงยุทธนะฮะ ส่วนประวัติของหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยก็ ไม่ขอเล่าแล้วกันนะฮะเพราะว่า <laughs> ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะฮะเผื่อคนไม่รู้นะฮะหลวงพ่อยงยุทธ ก็เป็นศิษย์สายวัดประดู่ทรงธรรมนั่นแหละนะฮะ วัดเขาไม้แดงชลบุรี ส่วนวัดประดู่ทรงธรรมนี่ก็อยู่ทางภาคกลางนะฮะ อันนี้นี่แล้วสภาพเหรียญที่ได้มานะฮะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ดูเป็นขลังๆดีนะฮะสำหรับใครที่ นะฮะชอบในเรื่องของสายเมตตานะฮะหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยก็เด่นในทางเมตตามานิยมสูงนะฮะ ทั้งขุนแผนสะกดทัพทั้งแหวกม่านแหวกม่านแหวกว่ายฟันฝ่าอุปสรรคนะฮะอันนี้คือเหรียญรุ่นพิเศษ ว่ากันว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นเหรียญที่ หลวงพ่อพุธสารสุขนะที่อยู่วัดเขาไม้แดงเนี่ย ทำการร่วมปลุกเสกกับท่านด้วยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงยังไงนะฮะ นี่นะฮะสภาพเหรียญอย่างนี้ ก็เรา เอามาแขวนเอาพุทธคุณนะฮะไม่ได้เอาไปขาย <laughs> ไม่ได้เอาไป เช่าปล่อยเช่าต่อนะฮะเราก็ ไม่ได้เน้นคัดสวยนะฮะเอาแค่ว่าเอามาแขวนเอาพุทธคุณนะฮะราคาเขี่ยมาก็ นี่แหละฮะองค์ละ100สภาพนี้ก็100นะฮะ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะฮะ ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ราคายังไม่สูงสำหรับหลวงพ่อสายวัดเขาไม้แดงนะฮะหลวงพ่อยุทธนะฮะ ใครที่กำลังมองหา พระที่เด่นทางเมตตาอยู่ก็ลองไป เขี่ยกองประคองชีพดูนะฮะเผื่อจะเจอนะฮะราคายังไม่สูงมากนะฮะ องค์ละ50องค์ละ100 200พอได้อยู่นะฮะโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม